สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ สามสิบ ตุลาคมนะครับพรุ่งนี้ก็ สามสิบเอ็ด สิ้นเดือนอีกแล้ว รับทรัพย์นับเงินกันไปนะครับสำหรับมนุษย์เงินเดือนสำหรับแม่ค้าก็รายได้มีทุกวันอยู่แล้วเนาะ แล้วก็นี่ก็เป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆนะครับจากแนวทางหวยนะครับไม่ว่าจะเป็นหวยลาวรวมหวยฮานอยนะครับหวยมาเล วันเสาร์อาทิตย์เนาะก็ลุ้นๆกันไปนะครับขอให้มาขอให้ได้ขอให้โดนขอให้สามตัวตรงขอให้สองตัวแตกว่ากันไปนะครับ หวยลาวรวมวันนี้เด่นนะครับผมเด่นสามเก้าครับสามเก้ากับข้าวครับกับข้าว <coughs> มากับ สองแปดศูนย์สี่ครับ สามมาสามเก้านะครับผมสามสองสามแปดสามศูนย์สามสี่ เก้ามาเก้าสองครับเก้าแปดเก้าศูนย์เก้าสี่ หลักร้อยนะครับ หนึ่งครับ หนึ่งสามเก้านะครับหนึ่งสามสอง หนึ่งสามแปดหนึ่งสามศูนย์หนึ่งสามสี่ หนึ่งเก้าสองครับหนึ่งเก้าแปดหนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าสี่ เน้นไปที่นะครับสามเก้า สามสองเก้าสองครับ หนึ่งสามเก้าครับหนึ่งสามสองแล้วก็หนึ่งเก้าสอง สำหรับแนวทางหวยลาวรวมนะครับวัน อาทิตย์ที่สามสิบ ตุลาก็ ลุ้นกันครับเรารวมมีทุกวันเอ้ยเออมีทุกวันแล้วก็มีแทบทั้งทั้งวันเลยเนาะชั่วโมงนึงก็มีทีนะครับสารสารพัดลาวเป็นว่าขอให้โชคดีครับสำหรับวันอาทิตย์ที่สามสิบตุลาคมนะครับขอให้ได้ค่ากับข้าวนะครับสิ้นเดือนแล้วขอให้มีเงินใช้กันเนาะโชคดีครับ